เด็กๆเองก็มีความสามารถที่หลากหลาย แล้วก็พอเขาได้เป็นตัวเองมันก็ไม่ใช่ ข้อจำกัดอีกต่อไปว่าการที่เราเป็นเพศที่หลากหลายจะมีอุปสรรคกับการเรียนเนาะ
เพราะทุกคนมีความสามารถเท่าเทียมกัน แล้วก็มีสิทธิส่วนบุคคลเท่าเทียมกันหมดทุกคนเลยค่ะ
พอโรงเรียนมีการเปลี่ยนกฎหรือให้ไว้ผมยาวแล้วเราก็รู้สึกมีความสุขค่ะ การมาโรงเรียนก็มีความมั่นใจมากขึ้น ทำให้เราอยากมาเจอหน้าผู้คนอยากมาเข้าเรียน
เวลาที่นักเรียนออกไปสู่สังคมเขาต้องมีความมั่นใจกับตัวเองไม่ใช่แบบหลบหรือเลี่ยงออก
สวัสดีค่ะ ครูแจง สิริพร ทุมสิงห์ ครูก่อการสิทธิเด็ก และครูแนะแนวโรงเรียนสาธิตนวัตกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ จากกระแสไวรัลที่กำลังพูดถึงในขณะนี้นะคะ ที่คุณครูโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์จังหวัดยโสธรได้ไปสัมภาษณ์เด็กๆในโรงเรียนในประเด็นที่ว่าเด็กๆมาโรงเรียนเพื่ออะไร แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจและถูกพูดถึง คือการที่เด็กๆสามารถเป็นตนเองได้ การที่โรงเรียนอนุญาตให้เด็กๆสามารถไว้ทรงผมได้ตามเพศวิถีของตนเอง ผู้คนในสังคมได้กดไลค์และก็ชื่นชมวิสัยทัศน์ของโรงเรียนมากที่ให้โอกาสเด็กๆได้แสดงออกอัตลักษณ์ของตนเองที่เป็นเพศหลากหลาย วันนี้ค่ะแจงก็เลยอยากชวนทุกคนมาลองฟังคุณครูจินตนาพร พิมพ์มงคลหรือครูแป้งครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ และก็ท่านผู้อำนวยการนายชาติชายสิงห์พรหมสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์พร้อมกับน้องๆที่เป็นทั้งคณะกรรมการนักเรียน และเป็นตัวแทนของเพศหลากหลาย ที่จะมาเล่าถึงที่มาที่ไปของคลิปที่มันเป็นไวรัลในขณะนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนะคะที่เป็นไวรัลนะคะก็คือโรงเรียนเราเพิ่งมีเรื่องระเบียบทรงผมปีการศึกษา 2566 ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะก่อนหน้านี้เด็กๆเพศวิถีของโรงเรียนเราเนี่ยเด็กๆเขาจะไว้ผมคือเขาจะไว้ผมยาวนะคะถ้าเป็นหนุ่มเขาก็จะตัดผมสั้นพอเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นแบบนี้ถ้าเป็นตามระเบียบเดิมก็คือผู้ชายก็คือต้องตัดทรงแบบผู้ชายที่กำหนดไว้ก็จะมีแค่ชายกับหญิง แล้วทีนี้เพศวิถีไม่ได้มีตรงนี้แล้วก็ถ้าไม่ตัดถ้าไม่ทำตามนี้เด็กๆก็จะโดนหักคะแนนพฤติกรรมอะไรเงี้ยค่ะเด็กเขายอมโดนหักคะแนนแต่เขาจะไม่ตัดผม ในสิ่งที่แบบถ้าน้องเขาเป็นสาวสวยอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ตัดคือเขาไม่มีความมั่นใจค่ะไม่มีความมั่นใจในตัวเองเด็กๆเริ่มเข้าหาท่านผู้บริหารเริ่มมาคุยถึงเรื่องปัญหาผู้บริหารก็เปิดโอกาสรับฟังเด็กๆก็เลยจะเป็นที่มาของการเกิดระเบียบทรงผมนี้ขึ้นแล้วก็เด็กๆเขาก็จะได้ไว้ผมตามเพศวิถีของเขาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ไม่ใช่จำกัดแค่ว่าชายกับหญิง
น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วก็อยากจะถามน้องๆด้วยว่าตอนนั้นยังโดนตัดผมควบคุมเรื่องคะแนนเนี่ย มันมีความรู้สึกอะไรบ้างคะ พอมีใครจะแชร์แบ่งปันได้ไหมคะ
ครับสวัสดีครับเกรซก็อยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่มัธยมต้นนะครับจนปัจจุบันนี้ก็อยู่มัธยมปลายชั้นมัธยมศึกษาปีที่6แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงและระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็แต่ก่อนคือโรงเรียนเราจะมีกฎระเบียบเหมือนที่ครูแป้งพูดไปเบื้องต้นก็คือกฎระเบียบทรงผมผู้ชายต้องตัดประมาณนี้ผู้หญิงต้องไว้ประมาณนี้มัดรวบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเกิดว่า เพศวิถีของนักเรียนโรงเรียนเราเงี้ยครับLGBTQ+ ในโรงเรียนเราก็อยากแสดงความเป็นตัวเองไงครับก็มีการไว้ผมยาว หรือว่าอยากเป็นผู้หญิงที่จะเป็นผู้ชายเงี้ยก็จะตัดผมสั้นครับแล้วก็ทางโรงเรียนก็แต่ก่อนนะครับก็จะมีการ ตักเตือนครั้งแรกอาจจะตักเตือนแล้วก็โรงเรียนของเราเนี่ยฝ่าย กฎระเบียบวินัยทางโรงเรียนเนี่ยจะมีตรวจทรงผมของนักเรียนตรวจเครื่องแต่งกายของนักเรียน ทุกเดือนอยู่แล้วครับคือเข้าแถวหน้าเข้าแถวเสร็จแล้วก็จะมีการตรวจเครื่องแบบเครื่องแต่งกายของนักเรียนทรงผมเล็บผมเผ้าชุดอะไรประมาณนี้ครับ แล้วมันก็มีการหักคะแนนกันเกิดขึ้นไงครับแล้วก็ตักเตือนกัน หักทีละ5ทีละ10บ้างเงี้ยครับบางทีก็พอถึงเวลาสอบหรือเวลาอะไรเงี้ยแบบเนี้ยครับก็จะมีคะแนนตรงนี้ทำให้นักเรียนเหล่านี้ครับก็จะโดนผลกระทบมันก็ส่งผลไปถึงว่าบุคคลเหล่านี้ก็จะเอา แบบว่าเครียดเงี้ยครับบางทีก็บางคนเนี่ยอาจจะถึงไม่อยากมาโรงเรียนเลยด้วยซ้ำเงี้ยครับมาก็จะโดนกดดันจากคุณครูผู้สอนหรือว่า ทางกฎระเบียบของโรงเรียนเนี่ยครับแล้วก็ ทางบุคคลเหล่านี้ก็เข้าหาผู้บริหารแล้วก็หา คิดวิธีแก้ไขจนมาถึงวันนี้แล้วครับก็มีกฎระเบียบที่ปรับเปลี่ยนขึ้นเงี้ยครับ
ที่อาจจะถามเพิ่มเติมนิดนึงเนาะว่าช่วงแรกๆที่เราตัดสินใจเข้าไปหาท่านผู้บริหารเพื่อนๆเราหรือหลายๆคนหรือครูที่ให้คำปรึกษาเราเขาพูดหรือว่าเขามีปรากฏการณ์อะไรขึ้นบ้างไหมคะ
มันก็ต้องมีทั้งคุณครูที่เข้าใจบางทีเราก็ต้องเข้าหาคุณครูที่เข้าใจเราก่อนอันดับแรกแล้วก็เราจะmindset ของเราไปปรึกษาคุณครูอย่างเงี้ยครับความคิดของเราไปปรึกษาคุณครูแล้วก็คุณครูก็ให้คำปรึกษามาอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุณครูท่านก็จะให้มาบอกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างที่แบบว่าให้ทั้งโรงเรียนเห็นว่าเรา ก็แบบเป็นแบบว่า สามารถทำได้ที่ทุกคนนักเรียนคนอื่นทำได้เหมือนกันเงี้ยครับคือแบบว่า เราเข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรมเงี้ยครับบุคคลเหล่านี้เขาก็เข้าแข่งศิลปหัตถกรรมแล้วก็ได้สร้างชื่อเสียงหรืออะไรให้กับโรงเรียนมากมายเงี้ยครับหรือว่าการแข่งกีฬาอย่างเงี้ยครับช่วงหนึ่งมันจะที่เกรซจำได้นะครับช่วงมต้น หรือมปลายแรกๆเนี่ยครับมันจะมีประมาณว่า ถ้าพวกเธอไปแข่งตอนนั้นแข่งกีฬาแข่งวอลเลย์บอลครับถ้าแข่งผ่านตรงเนี้ยจะเก็บ เรื่องการไว้ผมยาวไปพิจารณาแบบว่าเป็นขั้นตอนจริงๆเลยครับ แล้วพวก บุคคลเหล่า LGBTQ เนี่ยครับก็ตั้งใจกันมากเนี่ยครับคือก็ทำให้เต็มที่แล้วก็ให้ทุกคนเห็นศักยภาพของเราจริงๆว่าเราก็สามารถทำได้แล้วเราก็แบบว่า ถึงเราจะไว้ผมยาวแล้วก็ ทำเหมือนคนอื่นได้ดีเหมือนคนอื่นได้อะไรประมาณนี้ครับ
จุดนี้ก็น่าสนใจเนาะว่าการที่เราโชว์ศักยภาพเนาะเพื่อให้เขาเห็นว่าเราก็เป็นคนคนหนึ่งเนาะแล้วก็เพื่อที่จะได้นำไปสู่ขั้นตอนของการที่จะพูดคุยกันในการที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องทรงผมให้เอื้อกับอัตลักษณ์ของน้องๆทีนี้ก็น่าสนใจมากเลยว่าเหมือนได้ยินว่าน้องรัฐก็เป็นนักกีฬามวยปล้ำใช่ไหมคะ
ครับ ใช่
ตอนแรกน้องรัฐเข้ามาม.1ที่นี่เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกไว้ผมยาวไหมหรือว่าไว้ผมยังไงบ้าง
ตอนแรกที่เข้าใหม่ๆก็ทรงนี้อยู่ค่ะแต่พอทีนี้ก็คุณครูเขาก็ตักเตือนว่าถ้าจะเรียนที่นี่ก็ให้ทำตามกฎระเบียบของเรียน ก็เลยได้ไว้ผมยาวค่ะ
แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
มีความรู้สึกว่าก็ไว้เคยไว้ผมสั้นมาแล้วทีนี้ได้มาไว้ผมยาวมันก็รู้สึกแบบ แปลกๆอยู่ค่ะที่ได้มาไว้เพราะว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กอยู่นะคะขึ้นมัธยมใหม่
พอมันอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงเนาะ แล้วก็ วันหนึ่งเขาให้เราสามารถตัดทรงผมตามเพศสภาพเราตามเพศวิถีเราได้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีค่ะที่ว่ายอมรับในที่พวกหนูเป็นแบบนี้นะคะก็คือ แบบได้ตัดแล้วมันก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะแล้วก็มันก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรให้กับเรามากมายขนาดนั้นค่ะ
ทรงผมมันเกี่ยวกับเรื่องกีฬาด้วยไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยว
เขาไม่ได้มีกฎห้ามค่ะว่าถ้าผมสั้นน่ะไม่สามารถให้แข่งขันได้แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็ให้แข่งได้ตามปกติค่ะ
เราไว้ทรงผมอะไรก็ได้เราก็จะเป็นนักกีฬาอะไรก็ได้เนาะตามที่เราสนใจแล้วก็มีศักยภาพในที่นี้มีใครที่มีความสามารถพิเศษอื่นอีกไหมคะอย่างน้องซีใช่ไหม ที่เป็นคนดังในคลิป
ก็รู้สึกดีใจนะคะจากที่ตอนเด็กๆเนี่ยจะต้องตัดผมเป็นทรงผมผู้ชายซึ่ง เรารู้อยู่แล้วอะค่ะว่าเราเป็นอะไรมาตั้งแต่เด็กๆเราก็อยากจะทำในสิ่งที่เราอยากจะเป็นนะคะ คือหนูมองว่า ทุกวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงค่ะจึงทำให้เราได้ไว้ผมยาวค่ะ คือแบบตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะหนูมองว่าการที่นักเรียนหรือเพศวิถีอย่างเราเนี่ยค่ะจะแสดงจุดยืนของตัวเองหรือ พฤติกรรมอะไรต่างๆที่แสดงออกมาทางอารมณ์และหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราแสดงออกมา เด็ก ในอดีตจะไม่กล้าที่จะแสดงอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่า อาจจะโดนกดดันจากผู้ใหญ่สังคมรอบข้างบ้างค่ะเลยไม่กล้าที่จะแสดงพฤติกรรมหรือจุดยืนของตัวเองค่ะแต่ว่าหนูมองว่าในปัจจุบัน ค่ะสังคมเราก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนามาค่ะจึงทำให้เราเนี่ยค่ะผู้ใหญ่เข้าใจเด็กมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ทำให้ เด็กนะคะสามารถที่จะแสดงออกเด็กมีความมั่นใจในตัวเองอยากที่จะมาโรงเรียนไม่กดดันค่ะถ้าเรามาโรงเรียนแล้วไม่กดดันอย่างนี้แล้วก็ มาเรียนอย่างมีความสุขค่ะแล้วก็เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่เป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติบ้านเมืองได้ค่ะ
น่าสนใจมากเลยค่ะที่การที่เราให้โอกาสเด็กเนาะมันสร้างพื้นที่ให้เขาได้เป็นตนเองได้ทดลองได้ค้นหาตนเองได้เข้าใจตนเองมากขึ้นช่วงวินาทีที่เด็กๆเข้าไปพบแล้วก็ขอพูดคุยเรื่องทรงผม
ค่ะ
ตอนนั้นนะคะท่านผอ.รู้สึกยังไงบ้างคะหรือคิดเห็นยังไงบ้าง
ในเรื่องของการที่ลูกๆนักเรียนเข้ามาหาผู้อำนวยการโรงเรียนก็เป็นอีกมิติหนึ่ง ตอนที่ผมมาอยู่ที่นี่โรงเรียนคำแก้วชนปฐมเนี่ยปีที่3นะครับที่ลูกๆนักเรียนนะครับมา ขอปรึกษานะครับในเรื่องของการแต่งกายในเรื่องทรงผมซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่มีกระแสในเรื่องของการไว้ทรงผมยาวซึ่งก็นับเวลาตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเลยนะครับที่ลูกๆนักเรียนได้เข้ามาได้พบก็เราก็ยังพูดคุยกันหาวิธีการที่จะทำอย่างไรที่เราจะเรียนอย่างมีความสุขซึ่งตอนนั้นทางกระทรวงศึกษาธิการก็ยังไม่ได้ประกาศยกเลิกในเรื่องของระเบียบทรงผมเราก็ต้องดำเนินการตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการอยู่นะครับเราก็ให้เหตุผลและลูกๆของเราก็ณเวลานั้นก็ต้องชมเชยลูกๆก็ยอมรับในกฎกติกาที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดครับเราก็รับฟังลูกๆไว้ณเวลานั้นนะครับ
แล้ว อะไรที่ทำให้ท่านผอ.กล้าเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ครั้งนี้คะกับเรื่องทรงผม
ถามว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไหมผมว่าไม่น่าจะใช่นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎกติกามารยาทของสังคมเรา เมื่อถึงกาลเวลาหนึ่งเมื่อปี 2566 ทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ยกเลิกระเบียบทรงผมของลูกๆนักเรียนแล้วก็มอบให้โรงเรียนเป็นภารกิจของโรงเรียนที่จะออกกฎระเบียบในเรื่องของทรงผมซึ่งนั่นก็แปลว่าทางกระทรวงศึกษาธิการก็จะคงเล็งเห็นแล้วว่าในเรื่องของชุมชนในเรื่องของสังคมในแต่ละสถานที่ก็แตกต่างในเรื่องของบริบทต่างๆและก็ต้องบอกว่า กระทรวงศึกษาธิการ คงเล็งเห็นแล้วแหละว่าในเรื่องของการแต่งกายในเรื่องทรงผมเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความพร้อมของแต่ละสังคมแต่ละชุมชนเราจึงได้ดำเนินการตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้มอบภารกิจมาให้เราโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ได้ออกแนวปฏิบัติว่าทำอย่างไรถึงจะออกกฎระเบียบของเรื่องทรงผมได้ก็มีแนวปฏิบัติก็ต้องมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษามีการประชุม มีเรียนเชิญท่านผู้ปกครองเรียนเชิญภาคส่วนต่างๆเข้ามาร่วมประชุมปรึกษาหารือกันตลอดจนตัวแทนของคุณครูตัวแทนของลูกๆนักเรียนนะครับมาหาแนวทางที่จะออกกฎระเบียบเมื่อทางกระทรวงศึกษาธิการมอบภารกิจต่างๆให้เราแล้วเนี่ยนะครับเราก็เล็งเห็นว่าสิ่งต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับทั้งสังคมเองทั้งโรงเรียนเองทั้งลูกๆนักเรียน ต้องบอกว่าโรงเรียนก็คือเป็นที่ที่ สร้างความพร้อมให้กับลูกๆนักเรียนเพื่อที่จะไปสู่สังคมในวันข้างหน้า เพศชายก็ตัดทรงผมสั้นเมื่อเราจบจากสถานศึกษาแล้วเนี่ยเวลาไปทำงานเราก็ตัดทรงผมสั้นนักเรียนหญิงในอยู่ในสังคมโรงเรียนเราก็จะไว้ผมยาวเมื่อเวลาที่ออกไปสู่รั้วข้างนอกแล้วเขาก็เป็นทรงผมยาวที่ในเพศวิถีณเวลาหนึ่งที่เราอยู่ในโรงเรียนเราอาจจะไม่ตรง กับใจเรานักแต่เมื่อออกไปโรงเรียนปุ๊บเขาก็จะไว้ตามที่เขาต้องการในขณะที่โรงเรียน เราสอนให้เขามีความรู้ให้เขามีคุณธรรมและใช้ชีวิตที่อยู่ในสังคมข้างหน้าได้ เราทำไมเราไม่ทำให้เขาตรงกับวิถีชีวิตของเขาในวันข้างหน้าได้นี่ก็เป็นที่ไปที่มาของการมาพบปะพูดคุยกันแต่นั้นหมายความว่าไม่ใช่เป็นความต้องการของฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งก็ต้องมองกันทุกๆภาคมองในทุกภาคส่วนว่ายอมรับได้ไหมสังคมยอมรับได้ไหม แต่ในการที่ออกกฎกติกามารยาทต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมองว่ากฎกติกามารยาทนั้นต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยนะ ไม่เบียดเบียนความคิดไม่เบียดเบียนในเรื่องของอะไรต่างๆตลอดจนการที่เราอยู่ในสภาพของคำว่านักเรียนตัวนี้สำคัญจริงเพราะฉะนั้นการที่จะไว้ทรงผมตามเพศสภาพต่างๆเนี่ยก็ต้องดูความเป็นระเบียบ ความสะอาดความเรียบร้อย คือเมื่อใส่ชุดนักเรียนแล้วต้อง smart ในสภาพ smart ในลักษณะของเพศของตนเองนั่นคือสิ่งที่โรงเรียนจะต้องให้อยู่ตลอดเวลานะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะที่โดยสุดท้ายแล้วเราให้อิสระเนาะแต่ว่าก็ยังมีเส้นที่จะเป็นหลักอิงก็คือต้องดูดีแล้วก็ดูดีในแบบที่เราเป็นนักเรียนก็คือชุมชนเห็นด้วยสนับสนุนในการที่เด็กๆจะเป็นตัวเองนะคะพอครูแป้งเห็นการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนที่เด็กๆเริ่ม
ใช่ครับ
เป็นตนเองเด็กที่เป็นเพศหลากหลายได้ ลองทำอะไรที่มันเป็นตนเองมีเหตุการณ์ไหนที่ครูแป้งประทับใจไหมคะ
ก่อนอื่นก็คือต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารเลยค่ะที่เห็นความสำคัญของเด็กๆนะคะเด็กๆส่วนใหญ่แล้วนะคะก็คืออย่างที่เขาบอกก็คือเขาก็มีความสามารถที่หลากหลายนะเขาก็สามารถพิสูจน์ตนเองได้ว่าเขาก็ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีดีแค่ว่า คือไม่ได้มีแค่ว่าเขาเป็นแบบนี้แล้วเขาจะไม่ได้แบบ ไม่มีประสิทธิภาพไม่มีความเก่งในตัวเลย นะก็คือได้แค่เรื่องแค่ผมอะไรเงี้ยคือดูจากภาพลักษณ์ภายนอกเขาอาจจะเหมือนคนเรียนไม่เก่งหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่า ความจริงแล้วเขามีความสามารถในแบบที่เขาอยากเป็นนะคะอย่างที่พี่ๆได้เห็นนะก็คือความสามารถน้องเขาเป็นอาจจะเป็นนางรำได้แต่งหน้าได้เงี้ยเขาเป็น นางป้ายถือป้ายหรือเป็นนางรำหรือแม้กระทั่งไปแข่งทักษะวิชาการของโรงเรียน หรือแม้กระทั่งนักกีฬาหรือก็น้องที่เป็นสภานักเรียนด้วยนะถือว่าเป็นแนวหน้าของเป็นตัวแทนของนักเรียนในโรงเรียนด้วย
จากประเด็นเมื่อกี้นี้ที่ครูแป้งได้เล่านะคะว่าเด็กๆเองก็มีความสามารถที่หลากหลายแล้วก็พอเขาได้เป็นตัวเองมันก็ไม่ใช่ข้อจำกัดอีกต่อไปว่าการที่เราเป็นเพศที่หลากหลายแล้วเราจะมีอุปสรรคกับการเรียนเนาะพอเห็นน้องๆพี่ๆได้แบบ เป็นตัวเองมากขึ้นสีสันในโรงเรียนมันเป็นยังไงบ้างมันมีเรื่องราวสนุกๆอะไรเกิดขึ้นอีกไหมอยากฟังจังเลยค่ะ
เริ่มจะเป็นสีสันเพราะว่าพวกหนูได้แสดงออก ในความสามารถที่พวกหนูมีอะค่ะ
ก็มีหลายอย่างค่ะ พวกเราก็เป็นสีสันให้โรงเรียนหลายอย่างค่ะ ทั้งความร่าเริงในกิจกรรมต่างๆ
แปลว่าเราได้โอกาสในการเข้าถึงไม่ต่างจากเพศหญิงหรือ น้องๆผู้หญิงที่เขาเข้าร่วมกิจกรรมเราก็ได้สิทธินั้นเหมือนกันเนาะแล้วทีนี้อย่างน้อง ร้องรัฐอย่างเงี้ยค่ะน้องรัฐนี่เรียนรอดอด้วยไหมนะ
เรียนค่ะ
อ๋อเป็นยังไงบ้างพอเรามีเพศสภาพ แล้วก็ต้องไปเรียนในแบบเกี่ยวกับรอดอด้วยเราคิดว่ามันมีความแตกต่างจากเด็กผู้หญิงปกติไหมหรือว่ามันไม่มีเลยหนูก็สามารถเข้าร่วมได้หมดเลย
อ่า ไม่มีความแตกต่างอะไรเลยค่ะเพราะทุกคนมีความสามารถเท่าเทียมกันแล้วก็มีสิทธิส่วนบุคคลเท่าเทียมกันหมดทุกคนเลยค่ะไม่ได้แบ่งแยกว่าคุณเป็นเพศสภาพนี้นะไม่ให้เรียนนะอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้อยากชวนครูแป้งหน่อยค่ะว่าครูแป้งเองก็เป็น อีกคนหนึ่งที่ เป็นเพศที่หลากหลายแล้วพอครูแป้งได้เป็นตัวเองในโรงเรียนเป็นคุณครูด้วยมันมีข้อท้าทายหรือมันมีอุปสรรคหรือมันมีเรื่องราวไหนที่อยากแบ่งปันบ้างไหมคะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เข้าใจเด็กๆ เพราะว่าตัวเองก็เป็นเหมือนกันนะคะ ก็คืออาจจะเป็นคนกลุ่มน้อยนะคะ คนกลุ่มน้อย แต่ว่า คือคนที่เป็นเหมือนกันเขาจะเข้าใจกันได้ลึกซึ้ง นะคะ ในส่วนของคุณครูนะคะ ก็คือ คือเราก็ไม่ได้มาเพิ่งเป็น คือยอมรับเลยว่าตั้งแต่เด็กๆ ก่อนที่คุณครูจะมีความฝันเป็นคุณครูเนี่ย ก็คือตั้งแต่ประถมอย่างเงี้ย จะถูกปลูกฝังว่าเป็นผู้หญิงทางครอบครัวเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือ ก็จะเป็นลูกสาวคนเดียวด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณเนี้ย ก็คุณแม่ก็จะให้เป็นแบบเป็นผู้หญิงนะอะไรเงี้ย ก็คือเราไม่อยากเป็นไง แต่ว่าเราก็เลยต้องทำตามมาตลอดมาทำมาเรื่อยๆ
ผอ.คะพอเรามีลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาที่ เป็นเพศที่หลากหลายเนาะแล้วก็เรามีพรบส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศด้วยทางโรงเรียนมีการสนับสนุนหรือว่า
ส่งไหม
ปรับความเข้าใจกับคุณครูในโรงเรียนหรือชุมชนยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าด้วยความที่เรา มีเพศที่หลากหลายเราเนี่ยเราจะชอบพูดคำว่าเราจะต้องสร้างเวทีให้กับลูกๆนักเรียนทีนี้ในกฎระเบียบเดิมบางทีเมื่อมีบอกว่ามีระเบียบเรื่องทรงผมอะไรต่างๆมันก็จะค่อนข้างจะเป็นการบล็อกนิดหนึ่งเพราะว่าต้องบอกว่านักเรียนกลุ่มเพศทางเลือกเนี่ยจะมีความสามารถหลากหลายในเรื่องของการศิลปะการแสดงในเรื่องของอะไรต่างๆค่อนข้างมากเมื่อเขาสามารถที่จะไว้ผมแบบอิสระได้คือพูดง่ายๆถ้าเกิดสามารถไว้ผมยาวได้เขาก็จะค่อนข้างที่จะมีความมีทักษะหรือมีการแสดงออกที่ชัดเจนขึ้น เขาก็รู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะเมื่อสังคมยอมรับเขาสังคมให้โอกาสเขาสังคมให้เวทีเขาเขาก็จะได้แสดงได้อย่างเต็มที่นั่นคือสิ่งที่โรงเรียนพยายามที่จะสร้างให้กับลูกๆนักเรียนเมื่อเราก้าวออกจากโรงเรียนแล้วเราต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบพร้อมที่จะรับใช้สังคมพร้อมที่จะอยู่ในสังคมได้พร้อมที่จะเป็นผู้นำชุมชนได้พร้อมที่จะเป็นตัวแทนของคุณครูที่อนาคตก็จะเฒ่าก็จะแก่ไปตรงนี้มันถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่เมื่อเราสร้างความมั่นใจให้กับลูกๆทุกคนแล้วเนี่ยเวลาที่เขาไปผมก็เชื่อว่าเขาจะเป็นคุณครูเขาจะเป็นนักเรียนที่สมบูรณ์แบบขึ้นครับ
อันนี้ถามแบบเหมือนเป็นคนนอกเนาะแล้วเสียงอีกกระแสหนึ่งอะคะว่าเอ๊ะปล่อยให้เด็กๆโรงเรียนนี้เป็นแบบนี้หรือปล่อยให้คุณครูเป็นแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นมันมีข้อ คัดค้านหรือมีอุปสรรคอื่นๆมาถึงผอ.บ้างไหมคะ
คือเราจะมองภาพนะมองเป็นภาพรวมว่าในเมื่อเรายอมรับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนเราต้องยอมรับว่าโรงเรียนเนี่ยคือเพื่อที่จะฝึกนักเรียนออกไปเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมเวลาที่นักเรียนออกไปสู่สังคมเขาต้องมีความมั่นใจกับตัวเองไม่ใช่แบบหลบหรือเลี่ยงออกเพราะการกระทำอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อเราทำเมื่อโรงเรียนเป็นผู้นำในเรื่องความคิดทางสังคมแล้วเนี่ยสิ่งต่างๆที่โรงเรียนคัดสรรมาเรื่องที่ให้ลูกๆนักเรียนทำก็จะน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่ในอนาคตที่ลูกเขาทำได้ ในส่วนที่บอกว่าอาจจะมีสะท้อนกลับไหมก็เป็นเรื่องปกติที่ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทุกการเปลี่ยนแปลงก็จะต้องมีความคิดที่หลากหลายเราก็ต้องยอมรับในส่วนจุดนี้ด้วยแต่เราก็พยายามทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วนในการที่จะฝึกลูกๆนักเรียนเราว่าเราก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยในความเป็นหน้าที่ของในการที่จะเป็นผู้สอนหรือเป็นการเตรียมเยาวชนที่ออกไปสู่สังคมในเรื่องความเมื่อที่ผมพูดว่าเมื่อเราอนุญาตแล้วความดีงามต้องอยู่ที่ตัวนักเรียน ความ smart ในความที่จะเป็นนักเรียนต้องมีอยู่ต้องไม่ทิ้งคราบของนักเรียน ในเรื่องของคุณงามความดีในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการทำกิจกรรมในเรื่องของจิตอาสาทุกคนจะต้องมีและจะต้องเป็นแบบอย่างให้กับรุ่นน้องๆต่อไปที่เขาคิดว่าเขาจะทำแบบเนี้ยนะครับประมาณเนี้ยครับ
ก็ขอสรุปของผอ.นิดนึงเนาะว่าผอ.ก็มองเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละที่จะต้องมีเสียงคัดค้านเสียงที่แตกต่างเพราะเราอยู่ในระบอบของประชาธิปไตยเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเป็นสำคัญก็คือโรงเรียนคือฐานคิดที่ขับเคลื่อนสังคมได้และเราในฐานะที่เราทำงานกับชุมชนกับเด็กกับเยาวชนเนาะฐานคิดเป็นจุดหลักสำคัญในการที่เราจะไปเปลี่ยนสังคมในอนาคตผอ.เลยมองว่า ก็ถ้าบรรทัดฐานของเรื่องนี้มันคือเรื่องของสิทธิเนื้อตัวเนาะการที่เขาสามารถเป็นอัตลักษณ์ตนเองได้ก็เป็นเรื่องปกติที่ควรที่จะได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมมากไปกว่านั้นก็คือเราก็ยอมรับฟังเสียงที่มันแตกต่างเพื่อมาหาดูว่า อันไหนที่มันยังไม่สมบูรณ์เราก็จะได้ทำให้มันครบถ้วนสมบูรณ์มากขึ้น
อันหนึ่งที่ผมพยายามจะเน้นย้ำก็คือในความคิดหรือการเปลี่ยนแปลงใดก็ตามต้องอยู่บนพื้นฐานของการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่เบียดเบียนในเรื่องความคิดไม่เบียดเบียนเรื่องต่างๆในเมื่อนักเรียนคิดแบบนี้ก็คือจะต้องไม่ไปทับเส้นของคนอื่นและอันนี้สำคัญยิ่งเพราะฉะนั้นในการคิดก็คือเราจะต้องไม่ล่วงละเมิดล่วงเกินความคิดของคนอื่นๆในความคิดต่างๆนะครับอันนี้สำคัญยิ่ง
ทีนี้อยากถามครูแป้งค่ะว่าครูแป้งอ่ะเหมือนเคยเล่ามาว่า ในชั้นเรียนหรืออะไรเงี้ยค่ะอาจจะมีน้องที่ ก็เป็นเพศหญิงก็คือเพศหญิงเพศชายก็คือเพศชายแล้วเขาต้องอยู่กับเพื่อนๆที่มีความหลากหลายมันมีการจัดการเรียนการสอนหรือมีการพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ในห้องเรียนนะคะก็มีแน่นอนค่ะอาจจะมีครบทุกเพศเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่านี่เคยสอนมาตั้งแต่อยู่ม.4 น้องชนันทิดาเนี่ยค่ะก็สอนกันมานะคะเรียนด้วยกันมาก็ไม่รู้สึกว่าเด็กเขาแปลกอะไรนะคะเพราะว่าเขาก็อยู่ร่วมกันกับเพื่อน อาจจะด้วยว่าห้องเขาก็คือเพื่อนเพื่อนเข้าใจและเขาก็สร้างความแบบสนุกสนานให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะประมาณนี้ ก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติค่ะ
แปลว่าโดยพื้นฐานของเด็กโรงเรียนนี้ก็คือมีความพอเขาเห็นความหลากหลายด้วยตัวเขาเองทั้งจากโรงเรียนจากที่บ้าน
ค่ะใช่
แล้วก็เห็นว่าการเป็นคนที่เป็นเพศหลากหลายก็คือคนเหมือนกันคนเท่ากันก็เกิดการยอมรับเนาะเกิดการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมแล้วก็คุณครูเองก็มีส่วนที่จะส่งเสริมให้วิธีคิดเหล่านี้ยังคงอยู่ในโรงเรียนก่อนหน้าที่เราจะมาคุยกันแจงก็ไปอ่านบทความหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะของอาจารย์รัชดาชัยยะคุปต์ของสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาบอกว่าความเท่าเทียมไม่ได้แปลว่าเท่ากับหมายความว่าเพศหญิงหรือเพศชายโอกาสที่ เข้าถึงโอกาสบางอย่างบางอาชีพหรือการทำกิจกรรมอะไรบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เท่ากันทั้งหมดแต่ว่าโดยสภาพของรัฐสภาพของโรงเรียนจะต้องสนับสนุนให้เขาเข้าถึงโอกาสนั้นๆเช่นโอกาสที่ได้เป็นตัวเองได้ตัดผมตามที่เรามีอัตลักษณ์ตามนั้นหรือได้ลองใส่ชุดที่ สื่อถึงอัตลักษณ์ที่เป็นตัวเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วคำว่าเพศหรือ gender เนี่ยค่ะมันก็จะมีความหลากหลายอย่างยกตัวอย่างคือเด็กคนหนึ่งในวัยที่กำลังค้นหาตนเองเนาะมันเป็นส่วนสำคัญมากที่จะเป็น step ที่เราให้เป็นผู้ใหญ่เป็นวัยรุ่นเป็นอะไรหลายๆอย่างในช่วงเวลานี้เป็นช่วงสำคัญที่เขาจะได้ค้นหาตนเองเพราะฉะนั้นการที่เขารู้ว่าเขาจะเป็นอะไรมันต้องมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ให้โอกาสให้เขาได้ลองทดลองทดลองและอยู่เคียงข้างเขาคอยประคองเขาไป มากไปกว่านั้นคือเมื่อเขาเห็นนะคะว่าตัวเขาเป็นใครเนี่ย ยิ่งความเป็นเรื่องของ gender เรื่องของเพศค่ะ เขามีโอกาสได้ทดลองได้เห็นว่าเขารู้สึกดีกับเพศไหนเขามองว่าตัวเขาเป็นใครมากไปกว่านั้นคือเครื่องเพศไม่ใช่ตัวกำหนดว่าหรือคำนำหน้าชื่อก็ไม่ใช่ตัวกำหนด